ครับจากน้องโจโจ้เพชรยนต์นะครับ วันนี้จะมาดูรีวิวนะครับ เป็นตัว โตโยต้ายาริสเอทีฟ 1.2 ตัว Smart นะครับ เครื่อง 1,200 ปี 2024 เองครับ รถไม่ถึง 5,000 โลเองฮะนะอันนี้จะอยู่ที่ 4,892 กิโลนะครับ รถยังใหม่ใสกิ้งสีขาวสวยสวย นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 529,000 บาท นะครับ ถ้ารถคันนี้ถ้าซื้อมือหนึ่ง 590,000 4,000 นะครับลดไปตรง 65,000 วิ่งกับ 4,500 4,800 นะครับเพียง 4,892 กิโลนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ เบื้องต้นว่าเป็นยังไงบ้างรถรุ่นนี้สวยยังจริงเปล่าตามที่ผมพูดนะครับ เบื้องต้นก่อนอ่ะเรามาดูภายนอกรถนะครับ รถแม็กยังเดิมๆหมดนะครับแม็กสวยแม็ก124นะครับอ่ะ เรามาดูไฟก่อน ตัวนี้เป็นไฟ LED นะครับ ไฟ LED นะครับ มองเห็นในเวลากลางคืนนี้ชัดแจ๋วนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับแล้วก็ไฟตรงนี้เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ มันจะมีกระพริบ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ รถฝั่งตรงข้ามจะมองเห็นด้วยนะครับ ว่าซ้ายหรือขวาก็จะมี 1 แล้วก็ 2 ตรงนี้นะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อมาดูข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอ่ะ หมุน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 ไปอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยว่ารถสีเนี่ยโหไม่มีรถเนียนกริบนะฮะเนียนกริบเลย เช่นเดียวกันนะครับ มาดูฝั่งหนึ่งนะครับ ไฟ LED แล้วแม็กก็เดิมๆอีกนะฮะแม็ก24รถเดิมๆจริงฮะ เดิมสุดๆจริง กับราคานี้ผมว่าคุ้มนะฮะ save ไป 65,000ตี2ไมล์แค่ 4,800 4,900 ราคา 529,000นะครับ โอ้โห สุดๆ อ่ะ ดูแม็กสิ เดิมๆเลยอ่ะ โอ้โห รถก็สีสวย นี่ไฟตรงนี้ก็มีนะครับ เวลากระพริบนะครับ อ่ะเรามาดูฝั่งคนนั่งดีกว่าเอาดูคนนั่ง ว่าเป็นยังไง นะครับ ภายในรถนะครับ ดูฝั่งคนนั่งครับ นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เบาะหนังนะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัว smart นะครับ smart เนี่ยเบาะหนัง กว้างขวาง นะครับอ่ะเก๊ะ มีหมดครับ นะ อ่ะเรามาดูกันเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งนู้นนะครับค่อยดูฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งฝั่งคนนั่งฝั่งคนอ่ะพอดีครับฝั่งคนขับนะครับอ่ะ ต่อมาครับต่อมาดูฝั่งคนนั่งอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ นั่งได้ อีกสักข้างหลังอีก3คนนะครับ4คนก็ไม่ว่าครับ ถ้านั่งไหวนะฮะ ถ้านั่งไหวนะฮะ ที่วางแก้วมีครับใครอยากกินโอเมซอนนะครับสตาร์บัคครับซื้อได้ครับ วางตรงนี้ได้เลยครับ แต่วางแน่นเดียวนะ <laughs> นะครับผมเบาะหนังเช่นเดียวกันครับเบาะหนังเช่นเดียวกันสีดำ นะครับเบาะหนังเช่นเดียวกัน ล้อแม็กเติมน้ำมันฝั่งนี้นะครับ ดูข้างหลังครับดูข้างหลังกัน ไฟ LED ป้ายยาริสเอทีฟยังอยู่ครบ นะครับโตโยต้าแน่นอนครับรุ่นนี้ยาริสเอทีฟสมาร์ทเน้นย้ำอีกทีนะครับ ไม่ถึง 5,000 โลนะครับราคาอยู่ที่ 529,000 บาท นะครับอ่ะผมจะมาดูเปิดฝาท้ายดูแล้วกันมาดูฝาท้ายกัน เปิบอยู่ไหนนะไม่ต้องใช้กุญแจครับเปิดได้เลยฮะ โอ้โหวางสัมภาระนี่โอ้โห นะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดมีของฝากนะครับ ก็วางได้นะครับ ทุเรียนก็มีทุเรียนก็ได้ครับทุเรียนก็ได้ฮะ แต่น่าจะมีกลิ่นหน่อยนะฮะ <laughs> นะครับของฝากนะครับที่ทะเลชายหาดอาหารทะเลวางได้หมดครับใส่โฟมนิดนึงฮะ ไม่โคลงเคงแน่นอนครับรถ ใช้ดีเยี่ยมนะครับ โอ้โหเรามาดูไฟ LED ฝั่งหนึ่ง นะครับ กดให้ลงก่อน เรามาดูกัน แม็กเหมือนกันโอ้โห ไม่มีรอยฮะเห็นไหมฮะสีขาวใหม่กริบ นะครับ มาดูกันต่อ ฝั่งนี้นะครับฝั่งคนนั่งข้างหลังฝั่งคนขับนะครับ มาดูเบาะดำ นั่งกันนะ ว่างขวางครับ ได้อีก3ได้อีก2คนครับ นะครับแต่ถ้า ได้อีก2คนเป็น3เนาะ ถ้า4ก็ตัวใครตัวมันแล้วกันนะพี่นะ <laughs> ดูสิ มีวางแก้วครบ นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เรามาดูข้างในเนี่ยโอ้โห กว้างขวาง สบายครับผมบอกได้สบายถ้าคุณชอบ รถไซส์ขนาดนี้นะครับ ไปต่อไปกันต่อ ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ข้างหน้าละก็คือฝั่งคน ขับนะครับ กุญแจนะครับ เราพกกุญแจไว้กดแค่ตัวนี้ครับมันก็จะปลดล็อกทันที นะครับ ดูสิ แม่มันช่างสวยเหลือเกิน ภายนอกก็สวยภายในยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะครับ เรามาดูกัน เห็นไหม เบรกมือ เกียร์ออโต้โอ้โห แอร์ดิจิตอลครับ Engine Start หรือว่าเวลาสตาร์ท กดเหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยครับไม่ต้องเสียบกุญแจครับ เวลาถอยหลังมีกล้องให้ด้วยโอ้โห ข้างหน้านะครับเป็นอย่างนี้ มีอะไรให้เล่นเยอะครับเพิ่มเสียงรับโทรศัพท์บลูทูธได้หมดนะฮะ โอ้โห สวยจริงๆครับผมบอกจริงๆเลยผมยังอยากได้เลยครับ แต่ผมมีแล้วขอโทษที <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ กว้างๆนะครับ พับกระจกนะครับใช้ออโต้ได้หมดนะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับ ยาริสเอทีฟนะครับ ตัวนี้นะครับ ยาริสเอทีฟตัวนี้ 2024 ไมล์ไม่ถึง 5,000 ครับ ราคาอยู่ที่ 529,000 บาท เป็น Toyota Camry Yaris a t i v 1.2 นะครับ ตัว Smart นะครับ ตัว Smart นะครับ เน้นย้ำครับ รายได้แค่ผ่อนเริ่มต้นครับ จะอยู่ประมาณ 8-9,000 บาทนะครับ รายได้ก็คืออยู่ 15,000 16,000 ก็สามารถลองดูได้นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ลองเข้ามาเลยครับ ลองมาดูนะครับ ที่เพชรยนต์นะครับ เสรีไทยซอย 78 ติดต่อบอกว่าน้องโจโจ้นะครับ มานั่งคุยกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ